สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้า ช่องจ๊ะจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็จะมาอัปเดตสวนมุมข้างบนนะคะ ซึ่งจ๊ะจ๋าก็ทยอยเคลียร์นะคะ <laughs> เห็นไหมคะว่าจ๊ะจ๋ารถเยอะเนี่ยจักรยานจ๊ะจ๋าสองคัน มอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถ คันหนึ่งรถเก่าๆคันหนึ่งนะคะ รถคู่ใจ ตั้งแต่สมัยลูกชายเล็กๆนะคะยี่สิบกว่าปีแล้ว รถคันนี้อยู่ด้วยกันมา ก็อัปเดตสวนนะคะ วันนี้ก็คือ เอ่อที่ยายจ๋าเคลียร์แปลงเคลียร์พื้นที่ตรงแปลงตัวนี้สังเกตดูค่ะว่าแปลงยายจ๋าหายไปใช่ไหมคะ หายไปยายจ๋าก็เอาชั้นวางมา มาลงมาวางแทน แล้วต้นมะละกอก็เกิดนะคะ ยายจ๋าก็เลยจำเป็นต้องย้ายแปลงออกนะคะ เพื่อให้มะละกอเขาขึ้น ส่วนต้นเล็กต้นนี้มันมีสองต้นนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กยายจ๋าว่าจะลองตอนดู ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ใบเขาสวยมาก ยายจ๋าก็เลยใครรู้นะคะ ว่ามะละกออันนี้เป็นพันธุ์อะไร ช่วยบอกยายจ๋าหน่อย เพราะใบเขาสวยจริงๆค่ะ มะละกอ ใบสวยมากค่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ แต่ ยายจ๋าน่าว่าน่าจะเป็นฮอลแลนด์ ส่วนแปลงผักยายจ๋าก็เตรียมพร้อมปลูกแล้วนะคะ เย็นนี้ยายจ๋าว่าจะลงลงปลูกผักแล้วค่ะ ลงปลูกอ่าสัก อ่าแล้วแต่ว่ายายจ๋าจะทำได้แค่ไหนนะคะ แต่ว่าสี่แปลงห้าแปลงนะคะ พร้อมปลูกแล้วยายจ๋าว่าจะลงพร้อมกันเลยก็ห้าแปลงถ้าถ้าทำทันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะคะ ว่ายายจ๋าย้ายแปลงผักไปไว้ตรงไหน ส่วนล้อยางตรงนู้นยายจ๋าก็เคลียร์แล้วนะคะ อาจจะวางของละเกะละกาหน่อยเพราะว่ากล่องโฟมยายจ๋าใช้ขนใบไม้เนาะ พอขนเสร็จยายจ๋าก็ต้องวางข้างบนไว้ก่อน เออ ก็ ก็มีกล่องมีอะไรวาง มีกล่องมีกระถางอะไรวางก็คือยังไม่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ยายจ๋าก็เลยอยากจะอัปเดตให้ดูว่าสวนยายจ๋าเริ่มโล่งขึ้นมาบ้างแล้วจากที่เป็นป่านะคะ ก็เริ่มโล่งเริ่มอะไรวันนี้ก็จะตัดตัดกิ่งขนุนออกก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงผักเดี๋ยวพอลงผักแล้วตัดกิ่งขนุนเดี๋ยวมันจะไปลง ลงโดนผักในแปลงเนาะ จะมีกระถางที่ยายจ๋าเตรียมไว้ย้ายก้า ปลูกต้นหอมแบ่งแล้วก็ย้ายก้าพริกนะคะยายจ๋าก็เตรียมไว้ ส่วนข้างล่างก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้นะคะ ทยอยใช้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ หอมแบ่งที่ยายจ๋าปลูกลงกระถางไว้ตอนยายจ๋ากลับมาเนี่ยค่ะ เพิ่งปลูกได้ อาทิตย์เดียวเองค่ะ อาทิตย์กว่าๆเอง ก็ได้ขนาดนี้ก็พอกินได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ด้านหน้า ค่ะ อันนี้ก็คือโซนหน้าบ้านของยายจ๋าเนาะ โซนหน้าบ้านของยายจ๋า แล้วเนี่ยค่ะ แปลงผักย้ายมาจากข้างบ้านก็ไว้ตั้งตรงนี้ ส่วนกระสอบดินตรงนี้ ที่ยายจ๋าย้ายออกมาจากแปลงอื่นที่มันล้มตอนนั้นที่อยู่ตรงนั้นนะคะ แปลงที่ ที่ยายจ๋าเอาวางกับพื้นเนาะ เพราะว่าแปลงมันล้มอยู่สองแปลง ล้มสามแปลงค่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงข้างที่ยายจ๋าดูพาดูเมื่อกี้อีกแปลงหนึ่งแต่แปลงข้างบนเอ้ยแปลงสองแปลงนี้คือวางกับพื้นนะคะ วางกับพื้นไม่ได้ยกสูง ส่วนสองแปลงนี้ค่ะ ที่มีกล่องโฟมกับตรงนี้ยกสูงแปลงนี้ย้ายมาจากข้างบ้าน ตรงต้นมะละกอนะคะ ย้ายมา ส่วนแผนโครงการของยายจ๋าก็จะวางค่ะ วางแปลงตรงนี้อีก หนึ่งแปลง อาจจะสองแปลง แล้วก็ย้าย ย้ายกล้าพวกนั้นนะคะ เปิดประตูฝั่งนี้สองสองบานนะคะ เปิดประตูแล้วก็ย้ายกล้าพริก ตัดแต่งกล้าพริกอะไรย้ายกล้าพริกอะไรเสร็จเข้ามาไว้ข้างในเพื่อที่เคลียร์หน้าบ้านให้มันโล่งนะคะ แล้วเปิดประตูใช้งานสองบานนี้ ย้ายมาไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นโรงเรือนที่ยายจ๋ารื้อออกนะคะ ที่ให้ปู่รื้อออกวันนั้น ก็ยายจ๋าจะเหลือโครงสร้างไว้ยายจ๋าว่าจะเอาถั่วไปลงยายจ๋าคิดช้าไปให้ปู่รื้อหมดเลย ยายจ๋าว่าจะเอาถั่วไปลงให้เขาเลื้อยพอได้กินอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะถั่วอายุไม่นานมากเนาะเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวยายจ๋าก็จะย้ายเคลียร์มุมนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ทยอยเตรียมดินเคลียร์เตรียมดินบนขึ้นแปลงก่อนค่ะผสมดินขึ้นแปลงแล้วก็ตั้งแปลงใหม่ ย้ายกรงกระต่ายมาวางนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทูนของยายจ๋านะคะงามไหมคะต้นทูนต้นใหญ่มากแกงอร่อยมากค่ะต้นทูนเอกลักษณ์ เด่นๆของเขาคือ ต้มนานก็ไม่เปื่อยค่ะ มันจะกรุบกรุบ บอลใช่ไหมแกงบอลยายจ๋าชอบกินมากแกงบอลแต่ว่าบอลหวานบอลอะไรอย่างนี้ค่ะพอต้มนานๆเขาจะเปื่อยเละใช่ไหมคะแต่ต้นทูนนะคะ ต้มนานอุ่นนานยังไงก็ไม่เปื่อยจะกรุบกรุบแล้วยายจ๋าเอามาทำทูนลอยแก้วค่ะเป็นขนมหวานอร่อยมากต้มใบเตย หอมๆแล้วก็เอาทูนไปนะคะ อร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็อัปเดตสวนหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ เตรียมแปลงผักนะคะวันนี้ยายจ๋าก็พาดูแค่นี้ก่อนนะคะ วางโครงการไว้ให้ดูกันนะคะว่าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีหลังว่ามันจะออกมาเป็นรูปลักษณะไหนในเมื่อยายจ๋ายายจ๋าลงลงแปลงเอาผักลงแปลงแล้วก็เตรียมแปลงเสร็จนะคะตอนนี้คือยังไม่เสร็จนะคะคือยายจ๋าทำแต่ละวันอ่ะมันจะสี่โมงห้าโมงเย็นยายจ๋าก็เลิกทำแล้วก็รีบมาทำกับข้าวแล้วก็เลยแบบว่ายังวางของละเกะละกะเอาพอเดินได้ก่อนยังไม่ลงตัวนะคะส่วนล้อยางตรงนู้นค่ะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็จะมีกระสอบที่แบบใส่วัชพืชเศษหญ้าอะไรที่จ๋าถอนออกก็จะใส่ในกระสอบไว้เอาไว้ตากแดดจ๋าก็เลยยังไม่เก็บเข้าที่นะคะก็ยังละเกะละกะอยู่ค่ะยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าอยากอัปเดตให้ดูกันค่ะว่าจ๋าวางแผนโครงสร้างทุกอย่างโรงเรือนก็รื้อแล้วก็จะโล่งขึ้นมานะคะเพราะว่าจ๋าวางก้าผักข้างล่างใต้ใต้ตรงนี้ค่ะตรงใต้ชายคาบ้านจ๋าห้องจ๋าอยู่ตรงนี้จ๋าจะวางก้าผักตรงนี้นะข้างล่างด้านในนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เริ่มมีแดดแล้วค่ะวันนี้วันวันตอนเช้านะคะก็จ๋าก็อัปเดตแค่นี้นะคะ ถ้าชอบการปลูกผักสไตล์แบบทาวน์เฮาส์พื้นที่เล็กๆเล็กๆที่ไม่ใหญ่โตก็สามารถปลูกผักกินเองได้แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบรกชอบบ้านโล่งๆชอบบ้านสะอาดหูสะอาดตาก็ทำไม่ได้นะคะก็ปลูกได้แค่ไม้ประดับหรือว่าไม่ต้องปลูกอะไรเลย แต่ว่าถ้า การที่เราปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ มันก็ช่วยให้เราได้ความสุข ได้มีอาหารกินเล็กๆน้อยๆที่พอกินได้นะคะ ถ้าคนไม่คนชอบสะอาดมากก็จะไม่ปลูกอะไรเลย มันก็จะโล่งๆดูสะอาดตาไปหมดนะคะ จะไม่มีดินไม่มีใบไม้นะคะ ก็ถือว่าเขาชอบแบบนั้นเนาะ แต่ย่าจ๋าชอบแบบมีของกิน สามารถกินได้ ปลูกประดับด้วยกินด้วย อาจจะรกหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะย่าจ๋าไม่ไม่ถือสาตรงนี้ บางคนเขาไม่ชอบก็ก็ไม่ต้องทำนะคะ ถ้าทำในกระถางเล็กๆก็เออปลูกพวกไม้ประดับไปก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ปลูกสักต้นสองต้นก็ยังดี จะดูเขียวๆ จะดูสดใสนะคะ บ้านก็จะได้ไม่ร้อนมาก เพราะว่าบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์พื้นที่เล็กๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ